สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมตึกอพาร์ตเมนต์ ห้า ชั้น รวม ยี่สิบห้า ห้อง บนพื้นที่ดิน สี่สิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หกร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง ใกล้แหล่งจ้างงานชุมชนคึกคัก ย่านรังสิตปทุมธานีกันนะคะ ที่ตั้ง ถนนรังสิตปทุมธานี ซอย สิบ แยก หก ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี ปทุมธานี รายละเอียด ที่ดินพร้อมตึกอพาร์ตเมนต์ ห้า ชั้น จำนวน ยี่สิบห้า ห้อง สร้างบนที่ดิน สี่สิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หกร้อยยี่สิบสองจุดแปด ตารางเมตร ตึกสวย สภาพดี โครงสร้างแข็งแรง ไม่ต้องปรับปรุง พร้อมดำเนินกิจการต่อได้เลย ห้องพักเป็นห้องแอร์ทั้งหมด ยี่สิบห้า ห้อง พร้อมเฟอร์นิเจอร์ ติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ทุกชั้น ประตูทางเข้าออกใช้ระบบคีย์การ์ด ตึกจอดรถจักรยานยนต์ได้ สิบห้าถึงยี่สิบ คัน ห่างจากถนนหลักรังสิตปทุมธานีเพียง สี่ร้อย เมตรเท่านั้น ปัจจุบันตึกนี้มีผู้พักอาศัยเต็มเกือบทุกยูนิต คิดเป็น เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำเลอยู่ในแหล่งจ้างงานบริษัทชั้นนำ โรงงาน ตลาด และห้างสรรพสินค้าชั้นนำ คนคึกคักมาก สามารถปล่อยเช่าได้ที่เรทราคา สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อห้อง หากคำนวณคร่าวๆ จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ราวๆ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน หรือปีละ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาท ด้วยทำเลอยู่ใกล้แหล่งชุมชน แหล่งจ้างงาน อาทิเช่น ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีรังสิต สี่ นาที รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีหลักหก หก นาที ตลาดรังสิต ตลาดสี่มุมเมือง ตลาด สองร้อย ปีรังสิต สำนักงานเทศบาลนครรังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โรบินสันรังสิต บิ๊กซีสาขารังสิต โรงพยาบาลปทุมเวช ทางด่วนยกระดับอุตราภิมุข นับเป็นการลงทุน ตึกอพาร์ตเมนต์ทำเลที่มีศักยภาพ ทำกำไรได้ตลอดทั้งปี เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับตึกอพาร์ตเมนต์ใกล้แหล่งจ้างงาน ชุมชนคึกคัก ย่านรังสิตปทุมธานีแห่งนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พร้อมรับฟังข้อเสนอสุดพิเศษ ติดต่อโดยด่วนที่ คุณเพ้ง ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด หก เก้า สี่ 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 หรือแอดไลน์ ไอ ดี ได้ที่ แอท ไทยพร็อพเพอร์ตี้อินเวสเตอร์ ดอท เน็ต